ครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาสู่รายการในช่วงที่2นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็พูดคุยอยู่กับท่านพันตำรวจเอก วิรัตสุมนาพันธ์นะครับท่านรองผู้บังคับการจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งตอนนี้ก็เราเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่ด่านแม่จันนะครับหรือว่าอีกเรื่องอีกด่านนึงคือกิวทับยั้งนะครับ
กิ่วทับยั้งครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นด่านจุดตรวจค้น ยาเสพติดนะครับแล้วก็รวมไปถึงด่านความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายหน่วยงานในการที่ทำงานร่วมบูรณาการกันมีหน่วยงานอะไรบ้างครับ
มีทั้งจากตำรวจภูธรตำรวจตระเวนชายแดนนะครับและก็ทหารจากกองกำลังผาเมืองนะครับกรมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3กองกำลังผาเมืองทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจที่ 331แล้วก็มีจากกองร้อยอส
ครับ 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 ครับ
ครับ
เส้นทางตรงนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้จากแม่สายเชียงแสน
ครับ
คือถ้าเลยตรงนี้ไปก็จะแยกไปซ้ายก็ไปแม่สายขวาไปเชียงแสนแต่ถ้าขาล่องมาทั้งสองสายก็จะมาบรรจบมารวมอยู่ เส้นเดียวตรงนี้ครับ
เส้นนี้ก็จะมีการลำเลียงหรือว่าขนยาเสพติดผ่านมาครับตรงนี้ก็มีการตั้งด่านแล้วก็ตรวจค้นเนี่ย สามารถจับกุมได้อยู่เป็นประจำนะครับและจับครั้งหนึ่งก็ล็อตหนึ่งก็เป็นแสนๆเม็ดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูการทำงานแล้วก็การตรวจค้นของด่านนี้นะครับว่าเขามีการทำงานยังไงตรวจค้นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวก็จะให้ท่านรองเนี่ยพร้อมด้วยสปนะครับ ไปทำการปล่อยแถวเพื่อในการตรวจค้นดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่และก็ป้องกันยาเสพติดไม่ให้ระบาดเข้ามาในประเทศของเรานะครับท่านผู้ชมก็ตามไปเลยครับ
เอาต้อง ผมร้อยตำรวจตรีพงศกรจันปุ่มรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่จันได้นำข้าราชการตำรวจภูธรสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่จันเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ทหารพรานมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมบัดนี้พร้อมแล้วครับ ระเบียบพัก
ครับก็สวัสดีเพื่อนตำรวจทหารนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาตรวจเยี่ยมพวกเรา ระยะนี้เราคงจะทราบนะครับว่าสถานการณ์ด้านยาเสพติดนั้น ก็คงยังเป็นปัญหาหลักของพวกเราอยู่ จะเห็นได้ว่ามีการจับกุมในพื้นที่ตอนในเพิ่มมากขึ้น ด่านของเรานั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องช่วยกันสกัดกั้นนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราได้มีความมุ่งมั่นและความเสียสละในการทำงาน ที่สำคัญที่สุดก็คือ ความไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นอีกสักครู่ให้ไปปฏิบัติหน้าที่แล้วขอความกรุณาว่า ตรวจให้ละเอียด นะครับ แล้วที่สำคัญสุด อย่าได้ประมาท โดยเฉพาะรถที่เป็น กลุ่มพี่น้องชนเผ่าต่างๆต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ นะครับ จุดต่างๆที่ควรจะต้องเฝ้าดูแลก็ต้องดู หวังว่าพวกเราคงจะตั้งใจการทำงานด้วยความเข้มแข็งขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยเชิญครับ
หมดแล้วเอา ระเบียบพัก
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้การก็ได้ให้ท่านรองผู้การก็ได้ให้โอวาทนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่ให้ขวัญและกำลังใจด้วยในการตรวจค้นหรือว่าการทำงานนะครับ เมื่อกี้ให้อะไรไปบ้างครับ
ก็อยากจะให้เน้นเข้าเรื่องความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ากลุ่มขบวนการเนี่ยเขาพร้อมที่จะ
ครับ
โต้ตอบ
ครับ
ทุกรูปแบบ
ครับ
และสำคัญก็คือเรื่องของการละเอียดรอบคอบการซุกซ่อน อันนี้พวกเราจะได้พยายาม เมื่อมีการจับกลุ่มเนี่ย
ครับ
แผนพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ยก็จะมาให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ที่ตรวจ
อืมครับ
จุดซ่อนต่างๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปนะฮะเมื่อก่อนอาจจะซุกในลำโพงหรือใต้เบาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้อาจจะมี ยกแคลรี่บอยออกแล้วก็ใส่บ้างนะครับหรือดั้มตัวถังขึ้นแล้วก็ที่ซุกซ่อนพวกนี้มันก็จะมีเยอะ
ครับ ครับ
ลักษณะนี้ชอบจะเข้าด่าน
อืม
ถ้าไม่ซ่อนเนี่ยไม่ซุกซ่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่หลบด่าน
ครับ
ใช่ไหม อย่างเช่นใส่กระบะหลังรถไว้ก็จะขับหลบด่านเป็นหลักแต่ถ้าซุกซ่อนดีเนี่ย พวกนี้ใจถึง
ใจถึง
จะเสี่ยงเข้ามาด่านเลยเนี่ย
ตรงนี้เราใช้สุนัขเลย
สุนัขก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ประสบการณ์ของเจ้าที่ตำรวจ ในการตรวจค้นเนี่ยต้องมีอยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ
อย่างเช่นการสังเกต ให้เจ้าหน้าที่
ก็ต้องมีการสังเกตดูด้วยนะครับ
ครับ
การสังเกตนี่ถือว่าสังเกตรถสังเกตสีของรถสังเกตทุกๆอย่างเลยว่าในตัวถังของรถมีการเปลี่ยนแปลงไหมมีน็อตตัวนี้ทำไมมันใหม่จังน็อตตัวนี้ทำไมมันเก่าเอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันนะ
ครับ อันนี้ผู้บังคับบัญชาระดับภาคก็มีการจัดอบรมอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืมครับ
จะมีการฝึก CD-ROM หมายถึงว่า เอาเคสต่างๆมาบรรยายแล้วก็ให้บรรยายให้เจ้าที่ประจำด่านตรวจเนี่ยศึกษา
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยมันมีเคสแปลกๆพวกนี้เยอะแยะ
ครับ
แต่เราไม่ได้มารวบรวมไว้
อืม
แต่ทางภาคก็ได้มีการไปเก็บข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็มาทำเป็น ข้อมูลรวมกลางแล้วก็เชิญ เอาเจ้าที่ประจำด่านตรวจเนี่ยไปฝึกอบรม เพิ่มพูนประสบการณ์ ถ้ายิ่งจบใหม่ๆเนี่ยจำเป็นต้องไปเข้าอบรม
ครับ
คนที่มีประสบการณ์ในการทำงานมามากแล้วก็คงไม่มีปัญหาแต่ว่า ตอนนี้เราได้เจ้าที่ตำรวจใหม่ๆมาก็เยอะ
ครับ
ก็ต้องไปฝึกเพิ่มขึ้น
เห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ตรงเส้นทางผ่านมาตรงเนี้ยก็จะมีการปล่อยคนให้เดินข้ามเขาด้านหลังใช่ไหมครับ
ครับ
ข้ามเขาด้านหลังตรงนี้ ข้ามเขาด้านหลังของเรามาเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยรถคันนี้ก็จะไปดักอยู่ด้านหน้านะครับ
คือจุดที่เขาปล่อยเนี่ย เราไม่แน่ว่าเขาจะปล่อยตรงไหนนะฮะแต่เท่าที่จับกลุ่มมาได้เนี่ยคือลักษณะเขาจะจอดอีกเส้นหนึ่งที่ทางไปแม่อาย
ครับ ครับ
แล้วก็ตีรถเปล่ามาไม่ได้เดินข้ามเขา อาจใช้เวลา เป็นวันหรือ2 วันเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไปรอรับ เลยจากด่านตรวจไปประมาณ 2-3 กิโล
ครับ
แล้วก็ไปเดินเจอบนถนนไปอีกที
อ๋อ
ซึ่งเราก็ตามไปจับได้
ครับตรงนี้เราก็มีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้วเกี่ยวกับพวกที่จะมาเดินมาอะไร
นะครับ อ๋อมัน อยู่ที่ข้อมูล
ครับ
ถ้าเราได้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนเนี่ย เราก็ดำเนินการได้แต่ถ้าบางทีต้องยอมรับว่าถ้าข้อมูลข่าวสารไม่ละเอียดเนี่ย มันก็มีการเล็ดลอดไปได้
ครับ
นะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะตรงด่านนี้นะฮะ คือเรามีในเชียงรายเรามีด่านตรวจ24 ชั่วโมงเนี่ย11 จุด
ครับ
แต่จุดเราจุดต่างๆเราเนี่ย11 จุดเนี่ยกลุ่มขบวนการเขาก็รู้
ครับ
เขาจะมีสเกลหน้า คอยมาสำรวจว่าถ้าด่านตรวจอยู่เนี่ยเขาก็จะเลี่ยงเส้นทาง
ครับ
เราก็ต้องใช้วิธีหนึ่ง เราตั้งด่านนี้แต่แล้วก็มีด่านลอยต่างหาก
ครับ
คอยสกัดอีกเส้นทางครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าที่ตำรวจที่นี่ที่มีการบูรณาการ สนธิกำลังกันหลายๆหน่วยงานในการตรวจค้นหายาเสพติดหรือว่าตรวจค้นความมั่นคงนะครับ
คือการตรวจค้นรถยนต์นะครับก็เราจะแบ่งง่ายๆเป็น4ส่วน 1ก็คือ ในบริเวณเก๋งในห้องโดยสารนะครับ2ก็ด้านหน้า3ด้านหลัง4ก็คือด้านข้างล่าง หลักๆกว้างๆดูพื้นที่ว่างเป็นหลักช่องว่างเป็นหลัก อย่างอันนี้เนี่ยมีเสียงจะ กล้อง แต่ถ้ามันมีการซุกซ่อนของเนี่ยของมันจะแน่น อันนี้มันโป่ง ด้านข้างนี่สามารถใส่ได้เป็นแสนเม็ดเลยครับ อันนี้ดูยัง นี่ยก โอเคปกติ ครับสำหรับการตรวจใต้ท้องรถนะครับเราก็จะดูหนึ่ง ถังน้ำมันนะครับดู จุดที่มันผิดปกติ บางครั้งอาจจะมีรอยเชื่อมหรือว่ามีรอยแกะ ครับซึ่งอาจจะมีการซุกซ่อนในถังน้ำมันได้นะครับแล้วก็ดู ส่วนต่างๆที่มันมีช่องว่างที่สามารถที่จะซุกซ่อนยาเสพติดได้เราก็จะสังเกตจุดผิดปกติครับ หรือว่าซี
ครับท่านผู้ชมครับก็ด้านหลังผมนี่ก็เป็นภาพถ่ายนะครับที่มีการจับกุมได้หรือว่าเป็นผลงานของด่านแม่จันนะครับที่ทำการจับกุมได้ที่ยาเสพติดเนี่ยซุกซ่อนมาอยู่กับในรถนะครับท่านสารวัตรครับอย่างนี้เป็นเคสของอะไรครับเนี่ยครับ
อันนี้เป็นการจับกุมยาบ้าครับจำนวน
ครับ
500,000 เม็ดซึ่งซุกซ่อนอยู่ใน รถตู้ครับซ่อนอยู่ด้านข้าง
ครับ อยู่ด้านข้าง
ครับ
นี่อันนี้ครับ
อันนี้เป็นรถเก๋งฮะ
ครับ
รถเก๋งจะอยู่เบาะทางด้านหลังครับ
อ๋อไว้เบาะด้านคนนั่งทับใช่ไหมครับ
อันนี้เราพลิกขึ้นมาใช่ครับอันนี้เบาะ ใช่นั่งครับด้านหลัง
ครับอย่างเช่นเคสนี้ครับ
อันนี้เป็นคอนโซลด้านหน้า
คอนโซลด้านหน้า
ครับรถเก๋งเหมือนกันครับอันนี้เป็น
ครับ
รถทัวร์โดยสารนักท่องเที่ยว
รถทัวร์นักท่องเที่ยว
ใช่ครับนักท่องเที่ยว
อันนี้เขาซ่อนอยู่ตรงไหนครับตู้ลำโพง
ตู้ลำโพงครับ
ครับอ๋อ
ตอนขึ้นมามีนักท่องเที่ยวมาด้วยแต่ตอนกลับมีเฉพาะคนขับกับเด็กผิดสังเกตตำรวจก็เลยมา ตรวจค้น
ครับตรงนี้แน่นอนเลยเอาไว้ในยางรถยนต์
ยางอะไร ใช่ครับยางอะไรครับ
ยางอะไหล่ นะครับที่เมื่อกี้เราเห็นที่มีการนำยางอะไหล่ลงมาดูนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเจอเนี่ยก็จะซุกซ่อนอยู่ในยางอะไหล่ใต้ท้องรถ
ครับ
นะครับผมตรงนี้นี่เป็นถังน้ำมัน
อันนี้อยู่ในถังน้ำมันครับเขาดัดแปลงครับคือความจริงเนี่ยถังน้ำมันก็จะต้องมีน้ำมันอยู่ทั้งสองข้างใช่ไหมฮะแต่อันนี้อีกข้างหนึ่งเป็นยาเสพติดทั้งหมดเลยอีกข้างนึงเป็นน้ำมัน
ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับอันนี้จะคนละเจ้านะครับอันนี้ใส่ท่อ
ครับ
PVC เสร็จถึงก็ใส่ถังน้ำมันอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นด่านที่มีการจับกุมยาเสพติดได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีหลายวิธีนะครับที่คนร้ายเนี่ยซุกซ่อนนะครับซุกซ่อนแล้วก็จะนำออกเนี่ยหลายวิธีในการที่จะ พยายามจะเล่นลอดด่านตรวจไปครับแต่ก็หนีไม่รอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีพิรุธทันทีนะครับด่านนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับที่มีการสกัดกั้นยาเสพติดไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับเห็นว่าปีหนึ่งมีการจับได้ประมาณสัก เป็นล้านล้านเม็ดนะฮะหลายล้านเม็ดเลยก็ว่าได้นะครับมีเคสหนึ่งก็เกือบล้านเม็ดแล้วก็มีนะครับครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเราไปดูอีกด่านนึงครับซึ่งก็เป็นด่านในลักษณะเดียวกันแล้วก็แต่ว่าเป็นคนละเส้นทางในการที่คนร้ายจะลำเลียงยาเสพติดไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันครับ